สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasmine Channel นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็พบกับช่วงของมันต้องมีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปสุ่มของในเกม Freefire กัน ซึ่งก่อนจะเข้าไปนะคะ วันนี้เรามีไอเทมอยู่อย่างหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งมันขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะทุกคน Samsung Galaxy เอ เจ็ด สาม ห้า จี นะคะ เก่งไม่กักสเปคเทพ เกมไหนก็ลื่นนะคะ เร็วแรงด้วย Snapdragon นะคะ เจ็ดเจ็ดแปด จี ค่ะ สายเกมเมอร์ต้องจัดนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ Galaxy เอ เจ็ด สาม ห้า จี อันนี้เนี่ยผ่อนเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า เดือนนะคะ สามารถซื้อได้ที่ Samsung Experience Store นะคะ ซัมซุง ดอท คอม และร้านค้าที่ร่วมรายการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เอาล่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปนี้กัน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พี่จะเกลือหรือไม่เกลือ วันนี้นะคะพี่จะมาสุ่มรองเท้าตีนหมีแพนด้านะคะ หรือว่ารองเท้าหมีแพนด้าที่ Freefire เขาเพิ่งเอาเข้ามาใหม่เนาะซึ่ง ไอ ดี หลักพี่เนี่ยก็หมดไปเยอะมากกว่าจะได้หมีแพนด้าแต่วันนี้พี่ตั้งงบมาให้ ไอ ดี รองของพี่นะว่า ห้าพัน เพชรจะได้หรือเปล่า อันนี้ต้องมารอดูนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ Samsung เอ เจ็ด สาม ห้า จี นะในการสุ่มค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะดวงดีหรือเปล่านะ ก่อนอื่นเลยเราเข้าเกมกันก่อนเลยละกันทุกคนมาพอเข้าเกมแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงหน้าร้านค้าเลยแล้วกันเราจะสุ่มเลยนะคะ ไม่รีรอนะ รอบนี้คือเน้นสุ่มนะ จะได้ทดสอบโทรศัพท์ด้วยว่าเครื่องนี้มันเร็วแรงกันจริงหรือเปล่านะคะ สุ่มๆไปสะดุดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ จะมีหรือเปล่าต้องรอดูเลยนะคะ มา ยี่สิบ กล่องแรกค่ะทุกคน มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ หนึ่ง สอง สาม กด เรียบร้อย เกลือจัดเลยโทเค็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะต่อนะ สุ่มรอบแรกนี่เราได้มา สี่สิบสาม โทเค็นถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนไม่ได้แย่อ่ะกดต่อทุกคนมา เรียบร้อย อุ้ยได้แล้วหรือเปล่า รองเท้าผ้าใบออฟแบ็คคืออะไรเนี่ย โอ้ โอ้ โทเค็นล้วนๆ ทุกคนตีนหมีไม่มา กดอีกสักยี่สิบมา รอบนี้อาจจะได้ร้อยโทเค็น เรียบร้อยกระเป๋าหมีแพนด้า มันมาแล้ว ยังไม่มี อุ้ย ได้แล้ว ได้เสื้อออฟแบ็ค อืม เลิศ เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อย อุ้ย ได้หรือเปล่า ได้ทรงผมผู้หญิง เอามาทำไม เฮ้ย ได้ทรงผมผู้ชาย เอามาทำไม โอ้บุผาแห่งรักมาทำไมเวลานี้วะเนี่ย ต่อต่อ เรียบร้อยโทเค็น รองเท้า โทเค็น เรียบร้อยได้ เสื้อ ได้เสื้อ แล้วก็ได้แอร์บอร์ด กดอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันค่ะทุกคน ยังมีตั๋วส่วนลดอยู่ ยังดวงดีอยู่เว้ย อะ โทเค็น โทเค็น แล้วก็โทเค็น ให้ตายสิ โอ้โห ตอนนี้เพชรเราเหลือ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เพชรแล้วนะคะทุกคน เอาจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็สุ่มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ตัวมือถือเองเนี่ยเล่นไปนานแล้วนะ ก็ไม่ร้อนเลยนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็น Snapdragon นะคะ เจ็ดเจ็ดแปด จี เล่นเกมได้ลื่นไหลนะคะ บนชิปเซ็ตเร็วแรงนะคะ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี นั่นเองนะ ซึ่งชิปเซ็ตเนี่ยเหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่อยากเล่นเกมลื่นนะคะ จะได้สนุกนะคะ มีประสิทธิภาพการทำงานประมวลผลสูงแรงเร็วไม่สะดุด เดี๋ยวเรามาสุ่มของกันต่อดีกว่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจัดสุ่มของไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะ จ้องโทรศัพท์นานๆก็ไม่ได้รู้สึกปวดตาเลยนะคะ เพราะว่าหน้าจอที่เขาใช้อันนี้เป็นหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เห็นภาพครบทุกรายละเอียดนะคะ ลื่นไหลไม่มีสะดุดเลย ภาพกราฟิกก็ไม่ฉีกนะ ลดอาการภาพกระตุก พอเกมนะคะ เล่นเกมได้มันสุดเต็มตาเต็มอารมณ์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มของกันต่อละกันทุกคน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลองเล่นกันดูว่าเล่นเกมจริงๆเวลาอยู่ในแมปเนี่ยมันจะลื่นหรือเปล่า มาเราสุ่มต่อนะคะ อีก ยี่สิบ กล่องค่ะ รอบนี้เหมือนจะไม่เหลือแล้วนะคะ เรียบร้อยได้กางเกง ที่บอกว่าไม่เหลือน่ะ ไม่เหลือไอ้นี่คูปองส่วนลดละ กางเกงได้ซ้ำ สวยเสื้อได้ซ้ำ โทเค็นล้วนๆ โอ้ เหลือ สองพันหนึ่งร้อย เพชรแล้วทุกคน รองเท้าตีนหมีสีสีขาวมันไม่มาเลยอะ รอบนี้หรือเปล่าทุกคนน่าจะได้ เรียบร้อยได้กางเกงผู้ชาย สวยจ้า โอ้โห โทเค็น โทเค็นแบบไม่เป็นใจเลย ตอนนี้เราสุ่มไปได้นิดนึงละ รองเท้าตีนหมีก็ยังไม่มานะคะ แล้วก็ โทเค็นเนี่ย สามร้อย โทเค็นแล้วอะทุกคน สามร้อย โทเค็นแล้ว สามร้อย โทเค็นแล้ว สามร้อย สาม สามร้อย โทเค็นเด้อ น่าต้องแบบกดกันไปยาวๆแหละทุกคน ทุกคนเห็นหมีแพนด้าตรงเนี้ย พี่ก็นึกว่าได้รองเท้าตีนหมีปะโถ กระเป๋าหมีแพนด้า รอบนี้ของจริง ชุดคลุมแพนด้า ถือว่ามีแฟชั่นเพิ่มแล้วกันอะตอนนี้เหลือแค่ เก้าร้อย เพชรแล้วนะคะทุกคน เก้าร้อย เพชรนี้ จะได้หรือเปล่า ว้าว ทุกคนพี่ได้ พี่ได้รองเท้าตีนหมี เดี๋ยวนะ แล้วคือกดไปแบบล้อฟรีจัดเลย แล้วเพชรเหลือแค่ห้าร้อย ประเด็นคือ ไอ ดี หลักพี่หมดไปเป็นหมื่นเพชร แต่ ไอ ดี เนี้ยหมดประมาณ ห้าพัน เพชร เออ ห้าพัน เพชรเอง เออ เดี๋ยวเราแลกก่อนทุกคน แลกของก่อน แลก แลกอันนี้เนาะ แลกรองเท้าตีนหมีสีแดง แลกสีเหลืองนะคะ แล้วก็แลกสีน้ำเงินนะ เรียบร้อยค่ะ ในที่สุดเราก็ได้รองเท้าตีนหมีที่เราอยากได้สักทีนะคะ เราก็ได้รองเท้าตีนหมีของเรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการลองเอาเขาไปเล่นในเกมนะคะ มาดูกันว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยจะเล่น Freefire ได้ลื่นขนาดไหนนะทุกคน ไปไปดูกันเลยค่ะ
First blood.
Double kill. First blood. First blood. Double kill.
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนได้ เอ็ม วี พี มาด้วยนะคะ มือถือดีนะทำให้เราฝีมือดีตามไปด้วยนะ เก่งไม่กักสเปคเทพเกมไหนก็ไหลลื่น ด้วยมือถือเครื่องนี้จะทำให้เราสามารถเล่น Freefire ได้ยาวนานมากนะคะ แบบเก่งไม่กักกันเลยทีเดียว เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเล่นเกมนะคะ ยาวๆติดต่อกันนานหลายชั่วโมงนะ เครื่องก็จะไม่ค้างไม่สะดุดไม่กระตุกอะไรเลยนะ เพราะว่ามือถือ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสาม ห้า จี เครื่องนี้เนี่ยเขามีฟังก์ชันเทคโนโลยีนะคะ เอ ไอ Game Booster Plus ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกม Boost Frame Rate ของเรานะคะ สามารถเลือกปรับแต่งได้ทั้งหมด ห้า โหมดด้วยกันนะ นั่นก็คือโหมด Custom นะ ซึ่งอันนี้เราจะสามารถปรับแต่งได้แบบละเอียดเลย โหมด Max เอฟ พี เอส จะเน้นที่ Frame Rate นะ ก็คือจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ไหลลื่นมากขึ้นเนาะ แล้วก็โหมด High Quality อันนี้จะเน้นภาพสวย หรือใครที่ปรับไม่เป็นเนี่ยจะใช้เป็นโหมด Balance ก็ได้นะคะ โหมดเนี้ยก็จะช่วยปรับสมดุลนะคะทั้ง Frame Rate แล้วก็กราฟิกนะให้เรา แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะคะ อันนี้เน้นสำหรับสายที่แบบเล่นยาวนะ นั่นก็คือ Battery Saving นะคะ ก็จะเป็นโหมด save แบตนั่นเองสามารถเล่นเกมได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นเนาะ โหมดเนี้ยจะเป็นโหมดเน้นประหยัดแบตนะคะ ลดการทำงานของ ซี พี ยู แล้วก็ลดอุณหภูมิความร้อนของเครื่องทำให้สามารถเล่นเกมได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปของมันต้องมีในวันนี้นะทุกคน ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ใหม่เลยนะคะ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสาม ห้า จี เก่งไม่กักสเปคเทพ เกมไหนก็ไหลลื่น เร็วแรงด้วย Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี สายเกมเมอร์ต้องจัดนะคะ และตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นด้วย โปรโมชั่นนะคะ Galaxy เอ เจ็ดสาม ห้า จี นะ ผ่อนเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบห้า เดือนค่ะ สามารถไปซื้อได้นะคะที่ Samsung Experience Store นะคะ หรือว่า Samsung dot com แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมไปจนถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะทุกคน ในวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากด้วยนะคะ โทรศัพท์แรงต้องยกให้ SAMSUNG เอ เจ็ดสาม ห้า จี เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย